ภาพล่าสุดใบเตยร้องไห้ตลอด ขอศาลเมตตาให้โอกาสออกจากคุกไปทำหน้าที่แม่ จากกรณีที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ สำนักงานอัยการสูงสุดส่งฟ้อง นายพัชนพลกุญชรหรือดีเจแมน และนางสาวสุธีวรรณกุญชรหรือใบเตยอาสยาม ภรรยาและพวกรวม หก คน ในคดีหมายเลขดำ อ หนึ่งสองสองเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พนักงานอัยการคดีพิเศษ ห้า เป็นโจทยื่นฟ้องนายพัชนพลกุญชรหรือดีเจแมน จำเลยที่หนึ่ง นางสาวสุธีวรรณกุญชรหรือทวีสิน หรือใบเตยอาสยาม นักร้องสาว จำเลยที่สอง นายชัดชัยคชหิน จำเลยที่สาม นายธีรภัสกร กิมวังตะโก จำเลยที่สี่ นายสุรนาถ นาคมุกสิก จำเลยที่ห้า และนายอายุวัฒน์ ชัยเมธารากูล จำเลยที่หก ในความผิดฐานร่วมกันกู้ยืมเงินในการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ฐานนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ จำเลยทั้งหกคนให้การปฏิเสธขอสู้คดี เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ญาติได้ยื่นประกันตัว ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัว เนื่องจากมีความเสียหายจำนวนมาก ต่อมาพนักงานอัยการได้ยื่นฟ้องนายแดเรียลยังฮุยไซหรือไซยังฮุยเป็นจำเลย เนื่องจากเป็นการกระทำความผิดในคราวเดียวกัน และมีเอกสารหลักฐานชุดเดียวกัน ทนายความจำเลยแถลงคัดค้าน เนื่องจากเห็นว่าอัยการโจทก์ไม่มีความพร้อมในการตรวจพยานหลักฐานและประวิงคดี ประกอบกับคดีนี้จำเลยไม่ได้รับการประกันตัว ศาลพิจารณาเห็นว่าทั้งสองสำนวนมีพยานหลักฐานเกี่ยวกับการทำความผิดชุดเดียวกัน หากรวมการพิจารณาเข้าด้วยกัน ก็จะทำให้การพิจารณาคดีเป็นไปโดยเร็ว จึงอนุญาตให้รวมสำนวนคดีทั้งสองนี้เข้าด้วยกัน จากนั้นอัยการโจทก์ได้ขอเลื่อนการตรวจพยานเอกสาร เนื่องจากมีการรวมสำนวนคดีทั้งสองเข้าด้วยกัน และมีพยานเอกสารจำนวนมาก ซึ่งศาลพิจารณาแล้วอนุญาตให้เลื่อนการตรวจพยานหลักฐาน เป็นวันที่ สิบเอ็ด กันยายน เวลา สิบสามนาฬิกา เมื่อช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเอ็ด กันยายน เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ได้เบิกตัวนายพัฒนพลกุญชรหรือดีเจแมน นายฉัตรชัยคชหิน นายธีรภัสกรกิมวังตะโก นายสุรนาถนาคมุกสิก นายอายุวัฒน์ชัยเมธารากูล นายแดเรียลยังหุยไซ จำเลยในคดีแชร์ ฟอเร็กซ์ ทรี ดี จากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร และเบิกตัวนางสาวสุธีวรรณกุญชรหรือใบเตยอาสยาม จากทัณฑสถานหญิงกลางมายังศาลอาญารัชดา ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศในห้องพิจารณา ดีเจแมนและใบเตยในชุดผู้ต้องขังมีร่างกายที่ซูบผอม ดำคล้ำ ใบหน้าและแววตาเศร้าหมอง ระหว่างนั่งรอศาลลงบัลลังก์ห้องพิจารณา ใบเตยก็ร้องไห้ โดยมีดีเจแมนคอยโอบกอด กุมมือเพื่อปลอบโยน และคอยซับน้ำตาให้ นับว่าเป็นการเจอหน้ากันอีกครั้ง หลังจากไม่ได้เจอกันนานสองเดือน นับตั้งแต่นัดตรวจพยานครั้งที่แล้ว นายเดเรียลยังฮุยไซสามีของซาร่าคาซิงกินี ซึ่งก็มาให้กำลังใจสามี นายเดเรียลดูซูบผอมลงเล็กน้อย ดูดีใจเมื่อเจอซาร่า กุมมือพูดคุยกัน ซาร่ายังช่วยดูเอกสารและอธิบายเนื้อความให้ฟัง เนื่องจากนายเดเรียลเป็นชาวต่างชาติที่ภาษาไทยไม่เชี่ยวชาญนัก ทั้งคู่ก็ยังกุมมือให้กำลังใจกัน กระทั่งเวลาศาลลงนั่งบัลลังก์แล้ว ซาร่ายังคงนั่งข้างนายเดเรียล เพื่อช่วยดูเอกสารแปลอธิบายและพูดคุยกับทนายแทนสามีเป็นระยะ ด้านซาร่าได้ออกมาเปิดเผยสั้นๆว่าทำหน้าที่ผู้ช่วยล่ามและผู้ช่วยทนาย เนื่องจากนายเดเรียลฟังภาษาไทยที่เป็นภาษาราชการไม่เข้าใจและไม่สามารถอ่านไทยได้ ก็ต้องคอยแปลให้เพื่อจะได้ไม่เข้าใจคลาดเคลื่อน ระหว่างการตรวจพยานหลักฐานนั้น ใบเตยสุธีวรรณได้ขึ้นแถลงต่อศาล ขอโอกาสออกไปทำงานเพื่อทำหน้าที่แม่และดูแลลูกสาว อีกทั้งยังสูญเสียคนในครอบครัว ซึ่งดีเจแมนและใบเตยก็สวมกอดกัน โดยที่ใบเตยร้องไห้สะอื้นออกมาอีกครั้ง